ทางพ้นทุกข์ คุณแม่ชีพิมพาวงศาอุดม วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เรื่องของโลกบังธรรม กรรมบังจิต จิตเห็นผิดเป็นถูกไปได้ ก็เพราะกรรมบังจิต จิตเห็นผิดเป็นถูก ก็จะทำความดีได้ยาก เพราะฉะนั้นจึงให้เราอาศัยขันติ คือความอดทน ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เราต้องยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้พร้อม ทั้งกาย วาจา จิต ให้ซื่อตรงต่อพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อย่างหนักแน่นมั่นคง ไม่เคลื่อนไหว หรือเอนเอียงไปตามอารมณ์ทั้งหลายทุกอย่าง ให้มีสติสัมปชัญญะอย่างมั่นคงหนักแน่น แล้วเวลาตาเห็นรูปก็รู้ว่ารูปกับสีนั้น แล้วก็ผ่านไปดับไปเท่านั้น ถ้าหูได้ยินเสียงก็รู้ว่าเสียง แล้วก็ผ่านไปดับไปเท่านั้น แต่จิตก็อยู่เป็นปกติ ไม่ไปยึดอะไรสักอย่างมาไว้ ก็เรียกว่าจิตว่าง เป็นผู้ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถึงแก่นได้ ก็เรียกว่าเป็นกลางหรือใจกลางได้ เรียกว่าเป็นผู้ถึงพระไตรสรณคมได้ เชื่อกรรมเชื่อผลจิตของตนเองแล้ว มันก็ไม่ติดข้องอยู่กับอะไรสักอย่าง ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ก็ให้รู้เท่าเอาทันกันไว้อยู่เสมอ จะเผลอสติไม่ได้เลย เพราะเรายังไม่ทันชำนิชำนาญพอ เราก็ต้องเอาสตินี่แหละเป็นเครื่องอบรมจิตของเราให้อยู่ในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้เผลอสติไปได้เลย ต้องกำหนดให้รู้อยู่ทุกระยะในการเคลื่อนไหวไปมา ก็ต้องให้มีสติควบคุมจิตของเราไว้ เพื่อไม่ให้มันออกไปรับสิ่งภายนอกเข้ามาไว้ มีแต่ตั้งใจทำความดีแล้วอยู่เสมอ ไม่ให้เผลอสติไปได้เลย ก็เพราะเรายังไม่มีความรู้ ยังไม่รอบคอบ ก็เลยรู้ไม่เท่าไม่ทันกับกิเลสตัณหา จิตยังไม่มั่นคงเหนียวแน่น เราก็ยังเคลื่อนไหวเอนเอียงไปตามอารมณ์ต่างๆที่ผ่านมา ให้รู้อยู่เรื่อยไป เผลอสตินิดเดียวก็ไม่ได้ ก็เพราะเรายังไม่ชำนิชำนาญ เราจะไปทีละขั้นทีละตอนก็ได้ ก็เพราะเราตั้งใจเชื่อมั่นอย่างแท้จริงอยู่แล้ว จึงได้มีศรัทธาตั้งใจทำทาน รักษาศีลภาวนาได้ ก็เพราะเราได้สังเกตดูเหตุและผลของเราแล้ว เป็นความจริงหมดทุกอย่าง ถ้าเราทำบุญไว้น้อยก็ได้รับผลน้อย ถ้าเราทำบุญไว้มากก็ได้รับผลมาก เราทำมาหากินก็คล่องไปหมดทุกอย่าง เพราะเราเป็นผู้มีความเชื่อมั่นไปตามสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นผู้มีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้ว จึงได้ตั้งใจละเว้นออกจากกามได้ คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ออกมาได้ก็เพราะเรามีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้ว ก็เพราะเราเป็นผู้ตั้งใจมั่นอยู่ในความสงบ เอาพุทโธอบรมจิตของตนเอง ให้มันอยู่กับอารมณ์อันเดียวไปก่อน ไม่แส่สายออกไปทางอดีตและอนาคต ให้รู้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบันให้มั่นคงดีแล้ว จิตก็จะสงบไปถึงคณิกะ หรืออุปจาระ หรืออัปปนาก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพลังของจิตหนุนปัญญา เพื่อให้เฉลียวฉลาดแหลมคม แก่กล้าเด็ดเดี่ยวขึ้นมาได้ ก็เพราะพลังของจิตหนุนปัญญาให้คิดชอบ ให้พูดชอบ ทำชอบ เลี้ยงชีวิตของตนไปในทางที่ชอบ ไปตามความเพียร ละชั่ว ทำแต่ทางดีขึ้นไป ให้มากขึ้นไปให้ได้เรื่อยๆ เพื่อให้สติระลึกนึกไปแต่ทางดีอยู่เรื่อยไป ให้เราตั้งใจมั่นอยู่ในการคิดค้นหาเหตุผลของตนเองไป เพื่อให้มันถูกต้องต่อหลักของปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้วนั้น เพื่อให้มันรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาเฉพาะตัวของเราเองไปก่อน และเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ส่งจิตของตนเองออกไปภายนอก มันจะไปเก็บเอาอารมณ์ภายนอกเรื่อยไป ให้เราตั้งสติกำหนดจิตของตนเองเข้ามาอยู่แต่ภายในของตนเองนี้ เพื่อให้มันรู้เรื่องเสียก่อนว่าอะไรเป็นอะไร เราก็จะได้รู้เห็นไปด้วยตนเอง จึงจะสิ้นความสงสัยไปทีละขั้นทีละตอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหมดทุกอย่าง เราก็ต้องใช้ปัญญาของเราให้มันแยกแจกออกดู ให้มันเห็นแจ้งชัดขึ้นมาในจิตของตนหมดทุกอย่าง มันจึงจะเกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เราเป็นผู้ตั้งใจดำริชอบออกจากกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อันนี้ให้มันพ้นไปเสีย เพราะว่าเราเป็นผู้มีปัญญาเห็นชอบมาก่อนแล้วนั้น ก็เพราะว่ากามตัณหานี้เหมือนกับเชือกผูกคอ ปอผูกศอก ปลอกมัดขา ภวตัณหามีแต่เป็นห่วงหน้าห่วงหลังอยู่นั่นแหละ เห็นแต่ของไม่เที่ยงทั้งนั้น ก็เห็นแต่เรื่องของทุกข์ทั้งหมด ถึงหามาได้ก็มีความทุกข์ขึ้นมา ถ้าตกหล่นเสียหายไปก็เกิดทุกข์ขึ้นมาอีก ไม่มีอะไรจะมั่นคงถาวรอยู่ได้เลย เรื่องของโลกอันนี้ก็มีแต่เรื่อง มีแต่เป็นหน้าที่ของกามหมดทุกอย่าง ถ้าเรารู้เห็นอย่างนี้แล้ว ก็จงตั้งใจมาทำความดีไว้ เพื่อให้มันถูกต้องต่อหลักของศีล ซึ่งตรงต่อพระธรรมดีแล้ว ธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ก็ให้พร้อมทั้งกาย วาจา ใจของเรา เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของตนเองก่อน ให้เราเอาพุทโธเข้ามาอบรมจิตให้มันเสมอไปอยู่ในอารมณ์อันเดียว แล้วจะเป็นคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพลังของจิตให้อิ่มเอิบเบิกบาน มีปิติอย่างเต็มที่ เป็นเครื่องหนุนปัญญาให้แก่กล้าอาจหาญเด็ดเดี่ยวขึ้นมาได้ ก็เพราะเรามีปัญญาเห็นชอบ จึงเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดได้ จึงได้ค้นหาเหตุผลของตนเอง เพื่อให้มันรู้แจ้งเห็นจริงไปด้วยจิตของตนเอง แล้วก็ให้เราใช้ปัญญาของเราออกสำรวจตรวจตราดูให้เข้ามาหาตัวตนของเรานี้เองว่า ณธาตุน้ำมีอยู่12นั้น มีลักษณะอย่างไรบ้าง ก็ให้รู้ถึงจิต ก็เพราะจิตเป็นผู้รับรู้หมดทุกอย่างแล้ว ทั้งเห็นโมธาตุดินมี20ถ้วน ให้รู้ถึงจิต ให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง ไฟมี4 ลมมี6 ให้เราแยกแจกออกดูให้มันเห็นตามความเป็นจริงหมดทุกอย่าง และให้เราใช้ปัญญาของเราแยกแจกออกดูไปตามดินน้ำลมไฟ เพื่อให้มันรู้อยู่ในลักษณะของกายในการเคลื่อนไหวของจิตหมดทุกอย่าง จิตของเราจะได้รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาให้ชัดเจน นับตั้งแต่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ตับ ปอด ม้าม หัวใจ ไส้น้อย ไส้ใหญ่ อาหารเก่า อาหารใหม่ พังผืด กะโหลกศีรษะ เยื่ออยู่ในสมอง ศีรษะ ดูไปให้จบ 20 อย่าง อันนี้เป็นส่วนของพ่อ น้ำมี 12 ก็เป็นส่วนของแม่ทั้งหมด ให้เรามาเป็นตัวตน ให้เราดูไปจนจบ 12 แล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นของพ่อแม่ทั้งหมดทุกอย่าง ของเราแม้แต่เส้นผมเส้นเดียวก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นบุญคุณของพ่อแม่นี้ก็หนักถึงธรณี จะหาอันใดมาเทียบมิได้เลย